สวัสดีครับทุกคน ทุกคนรู้ไหมครับว่าทำไม FC บางคนเนี่ยถึงกดติดตามช่องต่อ เพราะว่าจะบอกว่าช่องต่อเนี่ยเป็นช่องที่นำเสนอห้องที่อาจจะไม่สามารถหาชมได้จากช่องอื่นนะครับ และตอนนี้ต่อก็อยู่ที่ห้องขนาด 37 ตารางเมตร 1 ห้องนอนที่ ASHTON อโศกพระราม 9 นะครับ จะบอกว่าห้องนี้เนี่ยเรียกว่าทั้งโครงการเนี่ยมีแค่ห้องเดียวนะครับ เป็นแปลนพิเศษที่เป็น Double Corner 37 ตารางเมตร ได้มุมทั้ง Living Room แล้วก็มุมทั้งห้องนอน เดี๋ยววันนี้ต่อจะพาไปดูห้อง Rare Item ห้องนี้กันเลยครับ พอเห็นว่าห้องนี้เลือกทำโปรออกมาขายต่อก็เล็งแล้วก็เข้ามาถ่ายวิดีโอเลยครับ เพราะว่าแอบเล็งแปลนมานานแล้วว่าเมื่อไหร่ห้องนี้จะทำโปรโมชั่น ห้องแปลนสวยมาก ความสวยงามอ่ะอยู่ที่ layout เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณโซนครัวนะครับ ซึ่งเขาแยกเป็นสัดส่วน บังเอิญบังเอิญมันเป็นชั้นลดระดับ แล้วมันจะมีเสาโครงสร้างด้านนี้นะครับ คอยกั้นโซนให้ คือตรงนี้คือ living room นะครับ ก็คือเชื่อมต่อมาจากบริเวณครัว คือถ้าเกิดใครอยากจะทำเป็นครัวปิดนะครับ ก็สามารถกั้นประตูตรงนี้เพิ่มได้เลย แล้วก็ตัว living room เนี่ยคือเป็นชั้นที่วิวเลยตัวโรงแรมข้างๆมาแล้วนะครับ คือถ้าใครที่เล็งแบบว่าตึกโอเมก้าเนี่ย จะรู้ว่าตึกโอเมก้าถ้าชั้นเตี้ยกว่าประมาณสัก 30 กว่าๆเนี่ยก็จะแบบโดนตึกข้างๆบัง แต่ตรงนี้เนี่ยก็คือเลยมาแล้ว แล้วก็ได้วิวแบบโล่งๆเคลียร์ๆเลยครับ แล้วก็ห้องนอนก็ยังเป็นสัดส่วนอีกด้วย คืออย่างบางห้องที่นี่เนี่ยถ้าเป็น typical floor เนี่ยตัวห้องนอนนะสำหรับไซส์เล็กอ่ะเขาจะกั้นเป็นแบบสไลด์บานเลื่อน แต่ถ้าใครชอบเป็นสัดส่วนเนี่ย ก็ต้องบอกว่าห้องนี้ตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือกระจกมุมได้ 2 มุมครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกรอบนึง ปกติเนี่ยจะได้มุมใดมุมหนึ่งใช่ไหมครับ ไม่ sky bedroom แล้วก็ sky living นะครับ อันนี้ก็คือได้ทั้ง sky living ครับ แล้วพอเข้าห้องนอนเนี่ยก็จะเจอกับ sky bedroom อีกจุดหนึ่งครับ เรียกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของห้องนี้มาก และที่สำคัญคือมันเป็นชั้นลดระดับนะครับ แล้วก็มีแค่ห้องเดียวนะครับทั้งตึก บริเวณนี้ก็จะเป็นที่วางเตียงนะครับ ก็คือหัวเตียงนะครับ มองออกไปก็คือเป็นวิวพอดิบพอดีเลย แล้วก็วิวเนี่ยเห็นแบบสวนมักกะสันเลย เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ดูนะครับ ตึ้ง อันนี้จะเป็นช่องว่างระหว่างตึกเดอะไลน์กับไลฟ์พอดีครับ เห็นสวนมักกะสันตึกสูงย่านชิดลมเต็มๆเลย แล้วก็ตัวห้องน้ำนะครับ ตัวห้องน้ำเนี่ยเขาจะอยู่ในบริเวณของห้องนอนนะครับ ซึ่งนี่เลยครับ ว้าบห้องน้ำนะครับ ก็ได้ standard เหมือนห้องอื่นๆเลยครับ บอกเลยว่าใครที่เป็น FC ย่านพระราม 9 นะครับ แล้วชอบความเป็น rare item ห้องนี้ตอบโจทย์สุดๆเลยครับ ใครที่มองไว้ซื้อไว้เป็น asset หรือว่าไว้ปล่อยเช่าอ่ะตึกนี้คือปล่อยดีสุดๆเลยครับ คือถ้าแต่งได้แบบ luxury ก็คือสามารถปล่อยได้ถึงตารางเมตรละ 1,000 บาทกันเลยทีเดียว และหาห้องยากมากๆเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นระเบียงนะครับ ระเบียงก็sizing กำลังพอดีครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับห้องนอนขนาด 37 ตารางเมตรทำได้ขนาดนี้ แล้วก็ 37 ตารางเมตร layout แบบนี้ที่ได้ double corner บอกเลยว่าไม่มีที่ไหนทำแน่นอนครับ ถ้าใครสนใจห้องนี้ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 8 ล้านต้นๆนะครับ ราคาดีมากๆครับ ถ้าเทียบกับความพิเศษความ rare item แล้วก็มีแค่ห้องเดียวทั้งตึก ใครสนใจก็สามารถติดต่อหาต่อหรือทักมาสอบถามหรือนัดชมกันได้เลยนะครับ